วันนี้เป็นวันแรกที่เราเริ่มต้นทำการ ตกแต่งนะครับกุ๊กไก่อยู่กับเราด้วย แล้วก็เยลลี่อยู่ฝั่งนี้นะครับ เป็นคนถ่ายให้เรานะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นช่างเราทำกระบวนการที่หนึ่งก่อนคือการเอาคือการตีเส้นทั้งหมดที่อยู่ในฟลอร์ทั้งหมดที่เราเช่าไว้ชั้นสี่นะครับ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าตารางเมตรนะครับ ก็เส้นแรกที่เราตีนี่เป็น ห้องอธิษฐานเลยนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะที่เราเริ่มต้นในห้องนี้นะ เป็นห้องที่สำคัญที่สุดของเราเลยนะครับ เพราะเราเคลื่อนไปด้วยคำอธิษฐานอย่างแท้จริงนะครับ
Eyes, Lord, we want to see you. Open our hearts, Lord. We want to know you. Open our ears, Lord. We need to hear you. Jesus, be Reveal your glory. Open the nations, establish your kingdom. Open the heavens, open the heavens, pour out your spirit. Jesus be revealed. Jesus be revealed. God is here. God is here. God is here. He is able. We draw near to see Jesus face to face. God is here. God is here. God is here. He is faithful. We draw near to see Jesus. Oh, Jesus be revealed. Hey!
<laughs>
สวัสดีครับพี่น้องชาวกิจการที่เคารพรัก ของทั้งฝั่ง Acts ธนบุรีนะครับพี่น้องครับวันนี้เราเป็นวันประวัติศาสตร์ของคริสตจักรของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วเราได้ก้าวออกไปด้วยการมาเปิดสถานนมัสการที่ธนบุรีนี่นะครับที่ตึกหงส์พี่น้องครับเราไม่ลืมความรักของพระเจ้า พระเยซูผู้ทรง วายพระชนเพื่อเราเพื่อเราทั้งหลายจะได้มีชีวิตใหม่โดยพระชนชีพของพระเยซูและในวันที่สามพระองค์ฟื้นคืนพระชนนะฮะพี่น้องครับโดยความรักของพระเจ้าเราจึงจะร่วมใจกันนะครับ รวมกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการสร้างคริสตจักรของพระเยซูคริสต์ขึ้นมาขอพระเจ้าให้พี่น้องชาวฝั่งธนบุรีกิจการนะครับจะรวมพลังกันช่วยกันในการนำญาติพี่น้องเรามาเพื่อนของเรามาคนที่เรารู้จักรักเพื่อนบ้านรอบๆตึกเรานะครับได้มารู้จักพระคุณความรักของพระเจ้าขอพระเจ้าให้เรารับใช้พระเจ้าด้วยให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งสูงสุดในชีวิตของเราแล้วก็ให้เราผูกพันกันร่วมรับใช้ด้วยกันแล้วก็เชื่อแน่ว่าคริสตจักรแห่งนี้จะเป็นคริสตจักรที่นำความรักความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามาสู่คนฝั่งธนแล้วเราจะเห็นคริสตจักรเติบโตเข้มแข็งขยายออกไปอย่างมากมายจะมีคนมาเชื่อวางใจในพระเจ้ามากมายผ่านพี่น้องในคริสตจักรของเราแห่งนี้ก็ในวันนี้ขอแสดงความยินดีนะครับในการเปิดคริสตจักรเป็นครั้งแรกแล้วก็ในในเวลาไม่นานเราก็จะมีการเฉลิมฉลองคริสต์มาสนะครับขอ Merry Christmas สวัสดีปีใหม่แด่พี่น้องกิจการธนบุรีหรือว่า Acts ของเรานะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่น้องครอบครัวกิจการนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Acts ธนบุรีนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจตื่นเต้นนะครับหกธันวาก้าวสู่หงส์ด้วยใจเดียวกัน วันนี้เราไปวันมาร์ชกันนะครับที่ ถนน ตรงเนี่ยหน้าคริสตจักรนะครับ เห็นพี่น้องมากมายได้ ร่วมแรงร่วมใจวันนี้นะครับ ผมรู้สึกประทับใจอย่างมากเลยนะครับ เรามีตั้งแต่อายุเจ็ดสิบกว่าปีนะครับ มาเดินด้วยกันและกระทั่งแม้กระทั่งเด็กน้อยนะครับ ไม่ถึงสองเดือนนะฮะสองเดือนได้มาเดินด้วยกันวันนี้ผมรู้สึกขอบคุณพระเจ้าครับ และผมเชื่อว่าคริสตจักรของเราจะเป็นคำตอบนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ที่ธนบุรีแห่งนี้คริสตจักรสวยงามมากเลยครับแบบเป็นเป็นพระนิเวศพระเจ้าที่ดียอดเยี่ยมจริงๆ ผมรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรกิจการธนบุรีครับก็อย่าหนุนใจพี่น้องนะครับ ให้เรานำความรักของพระเยซูครับไปสู่พี่น้องที่ธนบุรีนี้ด้วยกันเหมือนจอห์นน็อกซ์ครับที่บอก give me Scotland or I die เราจะ give me ธนบุรีด้วยกันนะครับ เราจะร่วมแรงร่วมใจร่วมรับใช้และผมเชื่อจริงว่าเราทุกคนจะเป็นพรอย่างแน่นอนครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องคริสตจักรกิจการของพระคริสต์ที่ธนบุรีนี้ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
พี่น้องครับผมประทับใจพี่น้องอย่างมากๆเลยนะฮะที่เราร่วมแรงร่วมใจกันถึงวันนี้ได้นะฮะนี่เป็น สิ่งที่เราจะจดจำเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ชีวิตของเราที่เราได้ร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็มีโอกาสรับใช้พระเจ้าร่วมกันในแต่ละบทบาท ทุกบทบาทมีความสำคัญหมดทั้งสิ้นจริงๆครับ ผมรู้เลยว่าคริสตจักรไม่ได้ประกอบไปด้วยเพียงแค่คนไม่กี่คนแต่ประกอบด้วยเราทุกคนที่ร่วมใจกัน เราเชื่อว่าการร่วมใจกันครั้งนี้เนี่ยเป็นการร่วมใจที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างได้เพื่อพระเจ้านะครับ ในที่ธนบุรีเนี่ยเป็นภาระใจของเราว่าเรามี สิบห้า เขต แล้วก็มีบางเขตที่ยังมีคนรู้จักพระเจ้าน้อยอยู่ พี่น้องครับรู้ไหมครับว่าที่ธนบุรีเนี่ยมีผู้เชื่อพระเจ้าเนี่ยเพียงแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เองของค่าเฉลี่ยของทั้งประเทศเนี่ยรู้ไหมค่าเฉลี่ยทั้งประเทศอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะเราเนี่ยน้อยกว่าเขาเพื่อนเลยฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสของเราครับให้เราร่วมใจกันครับช่วยกันนะฮะทำอย่างนี้แหละฮะที่พี่น้องร่วมใจกันทำงานให้สำเร็จทำอย่างนี้แหละฮะเราจะร่วมใจกันอย่างนี้เหมือนกันในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้านำเพื่อนๆของเรามารู้จักกับพระคุณความรักของพระเจ้า เพื่อพระนามของพระองค์จะได้รับเกียรติอย่างมากมายในคริสตจักรของเราครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับที่พี่น้องจะมีความเชื่อร่วมกันจะมีสันติสุขที่มาในพระเจ้า และมีความเชื่อว่าเราจะมีชัยชนะที่มีต่อ การนำข่าวประเสริฐไปถึงคนมากมายในธนบุรีของเราด้วยขอพระองค์อวยพรพี่น้องครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
Always sing.